สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการโก
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการ
โกทีเกลียน
ครับก็สภาพอากาศวันนี้ก็ไม่เป็นใจครับฝนตกครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับอยู่กับกรมอุตุชื่อดังครับ
ดัง
อันนี้ว่าไงฝนมันมาจากไหนครับช่วยบอก
อ๋อ มันมาจาก แหล่งนู้นนะแล้วมันมาตกที่แหล่งนี้ฮะแล้วคือว่าแหล่งนี้นะครับมันไม่ใช่แหล่งนี้ฮะพอมันไปแหล่งนู้นพอแหล่งนู้นมาปุ๊บมันก็ไปที่แหล่งนั้น
มาปี้
อ๋อ คือว่าฝนที่มันวนมาจากแหล่งโน้นแต่ว่ามาตกที่แหล่งนี้ตอนแรกแหล่งนี้ไม่ตกแต่ว่าไปอยู่ที่แหล่งนู้นก่อนแล้วค่อยมาตกแหล่งนี้อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ เข้าใจครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
สาระ สาระเรื่องฝนจริงๆ
ครับก็ขอโทษนะครับขอประทานโทษนะครับที่ เลือกสถานที่ไม่ถูกต้องครับถ่ายบนรถเมล์ครับ
รถผมไงครับ
รถ
รถคนถ่ายรถตากล้องครับรถตากล้อง
อ๋อ รถตากล้องครับรถตากล้อง วันนี้ฝนตกครับไม่มีที่ให้ถ่ายครับ
ครับเปียกกันทั้งตัวเลย
ครับก็ วันนี้ก็ถึง โค้งหัวนาครับ ก็ กำลังจะกลับ กันแล้วครับ
ครับ
สภาพฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้
มึงก็ย้ำอยู่นั่นแหละไอ้
ตกหนัก
พูดบ้างนี่
ขอให้
มึงย้ำอยู่ที่ฝนน่ะเออ
ก็เรื่องมันเกี่ยวกับฝนนะต้าถึงจะเอาอะไร
อ้าวทำไม
งั้นขอให้คนที่ดูคลิปนี้
รักษา
ช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
โอ้โหจับ คุณว่าไงครับขอสักคำหนึ่ง
ฮะ
ฮะ โอเค
อ๋อถ้าคุณขอคำเลยเนี่ยมันก็ฮะครับ
โอ้ดีมากครับ
เฮ้ย
ปิดรายการเลยไหมครับ
ขอปิดรายการเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามฝากแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณ
โอ
เฮ้ยอย่า
ครับ
ทีเกียนครับ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กด
เดี๋ยว
เดี๋ยว คือว่าก่อนปิดรายการนะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้ครับ ก็ไม่เอาอะไรมากครับช่วย subscribe ด้วยครับ
ตะไคร้เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีตรงเนี้ย
ห รืออีกคำหนึ่งเขาเรียกว่ากดติดตาม
Subscribe. Yeah.
Subscribe
I am not soy geek.
นี่กรมอุตุครับผมมาจากตุรกีครับ
Yeah.
พูดอังกฤษชัดครับ
I the fucking I the fuck your white geek.
ผมว่าปิดรายการเถอะครับ สวัสดีครับ
I know what's up, yeah.
ครับ